4 ทิศทางการเงินที่ควรรู้เพื่อความมั่นคงและอิสรภาพทางการเงิน สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอาหารสมองพอดแคสต์ที่จะพาทุกคนไปสู่โลกของการพัฒนาตัวเองในด้านต่างๆ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่สำคัญมากๆ นั่นก็คือ การเงินครับ โดยเฉพาะการบริหารจัดการการเงิน 4 ด้านที่ควรรู้เพื่อความมั่นคง และอิสรภาพทางการเงินในอนาคต ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับ 1. การวางแผนการเงิน เรื่องแรกที่เราต้องพูดถึงคือการวางแผนการเงิน ซึ่งเป็นพื้นฐานที่สำคัญที่สุดในการจัดการการเงินของเรา การวางแผนไม่ใช่แค่การเก็บเงิน แต่เป็นการตั้งเป้าหมายในระยะยาว เช่น การมีเงินเก็บเพื่อการเกษียณ การลงทุน หรือการมีเงินสำรองฉุกเฉิน การวางแผนการเงินที่ดี จะช่วยให้เราไม่ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากในอนาคต การเริ่มต้นวางแผนการเงินไม่ได้ยากอย่างที่คิดครับ เราสามารถเริ่มจากการทำงบประมาณรายเดือน เพื่อดูว่าเรามีรายรับและรายจ่ายเท่าไหร่ พยายามตัดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นออก และเก็บออมไว้ให้ได้ตามเป้าหมาย 2. การลงทุน เมื่อเรามีการวางแผนการเงินแล้ว อีกหนึ่งเรื่องที่ไม่ควรมองข้าม คือการลงทุนครับ การลงทุนเป็นวิธีหนึ่งในการเพิ่มมูลค่าเงินที่เรามีอยู่ โดยไม่ต้องพึ่งพารายได้จากงานประจำเพียงอย่างเดียว แต่ก่อนที่เราจะลงทุนนั้น ต้องเข้าใจพื้นฐานของการลงทุนให้ดีๆก่อน เช่น การลงทุนในหุ้น กองทุน หรืออสังหาริมทรัพย์ และต้องเข้าใจว่าการลงทุนทุกประเภทมีความเสี่ยง ดังนั้นจึงควรศึกษาข้อมูลอย่างละเอียด และกระจายการลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่เรายอมรับได้ 3. การบริหารหนี้สิน เรื่องที่ 3 คือ การบริหารหนี้สินครับ หนี้สินเป็นอีกหนึ่งปัญหาที่หลายคนอาจจะมองข้าม แต่ความจริงแล้วการบริหารหนี้สินเป็นสิ่งที่สำคัญมาก การที่เรามีหนี้สินเยอะจนเกินไป อาจจะทำให้เราไม่สามารถเก็บเงิน หรือลงทุนในสิ่งที่สำคัญได้ หนี้ที่ต้องระวังคือหนี้ที่มีอัตราดอกเบี้ยสูง เช่น หนี้บัตรเครดิต หรือหนี้ส่วนบุคคล ควรพยายามจัดการให้เร็วที่สุด โดยลดหนี้ที่มีดอกเบี้ยสูงก่อน และพยายามหลีกเลี่ยงการก่อหนี้ที่ไม่จำเป็น 4. การสร้างรายได้เพิ่มเติม และสุดท้ายคือการสร้างรายได้เพิ่มเติมครับ เราทุกคนทราบกันดีว่า รายได้จากงานประจำไม่พอให้เราไปถึงเป้าหมายทางการเงินที่ตั้งไว้เสมอ ดังนั้นการสร้างรายได้เสริมจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ช่วยเพิ่มรายได้ให้กับเรา การมีรายได้เสริมสามารถทำได้หลายวิธี เช่น การทำธุรกิจออนไลน์ การลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ หรือแม้กระทั่งการทำงานอิสระฟรีแลนซ์ที่สามารถสร้างรายได้ได้ตามทักษะที่เรามี สรุป ในวันนี้เราพูดถึงการบริหารการเงินใน 4 ด้านที่สำคัญ ได้แก่ การวางแผนการเงิน การลงทุน การบริหารหนี้สิน และการสร้างรายได้เพิ่มเติม ทุกคนสามารถเริ่มต้นจากการวางแผนการเงินเบื้องต้น และค่อยๆทำความเข้าใจ และฝึกฝนการบริหารจัดการเงินของตัวเองให้ดีขึ้นทุกวัน การจัดการการเงินไม่ใช่เรื่องยาก แต่ต้องการเวลาและความอดทน การมีพื้นฐานทางการเงินที่แข็งแรง จะช่วยให้เราไปถึงเป้าหมายที่ต้องการในชีวิตได้เร็วขึ้นครับ หวังว่าข้อมูลในวันนี้จะช่วยให้ทุกคนมีแนวทางในการจัดการเงินที่ดีขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในอาหารสมองตอนหน้า สวัสดีครับ